สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับเกม Farm Manager 2018 นะครับ ก็กว่าจะฝึกไอ้พวกนี้เสร็จนะครับ บอกเลยว่าโคตรนานนะ เหลืออีกวันหนึ่งก็เสร็จแล้วนะครับ อีกวันหนึ่งนะ โอเคเร่งเวลาไปเลย โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ quest ผ่านแล้วต่อไปให้ทำอะไร กว่าจะฝึกเสร็จนะครับ เป็นปีนะ 5 เมตร chopper นี้ใช่ไหม โอเค ตัวนี้1อัน แล้วก็อะไรเนี่ย เซลอะไรเนี่ย ตัวรถคันนี้นี่เองนะครับ 170,000เขาบอกว่าเราไม่มีที่ใส่รถแล้วนะ โอเค ตัวนี้มาเลย เรียบร้อย quest เสร็จแล้ว ว่าจะไปให้ซื้ออะไรเพียบเลยเนี่ย ให้ซื้ออย่างเยอะเลยนะ นี่คือตัวอะไรเนี่ย เซน่า โอเค ตัวนี้ 270,000 เรียบร้อย ให้ทำอะไรต่อนี้ ต่อไปให้ตกแต่งใช่ไหม ตกแต่งฟาร์มเรานะครับ นี่หุ่นไร้กา อ่ะ ประมาณนี้ก่อนนะครับ แค่ทำตาม quest อะนะ วางแม่ไว้ก่อน ต่อไปให้สร้างไซโลขนาดใหญ่ ไซโลขนาดใหญ่ ไว้ไหนดีอะ ไว้นี้แล้วกันนี่ อันนี้ก็ให้เก็บ แต่ว่ามันจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะ น่าจะเก็บไม่ได้นะครับ โอเค หิมะเริ่มตกแล้วนะครับ เริ่มเป็นสีขาวแล้วดูดิ พื้นเริ่มเป็นสีขาวแล้ว หน้าหนาวมาแล้ว ก็กว่าจะผ่านฤดูหนาวนะครับ ก็โคตรนานเลยนะ แล้วก็ลองมาเก็บดูนะครับ ว่าไม่รู้จะผ่านหรือเปล่านะ ก็ให้เก็บอันเนี้ย เก็บบนแปลงอ่ะ ลองดูนะครับ ผ่านไหม ลองมาดูกันว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับ เพราะเก็บในเรือนกระจกไม่ได้นะ โอเค เหมือนยังไม่ผ่านนะ สงสัยต้องปลูกไอ้พวกที่มันเป็น คล้ายๆพวกเมล็ดข้าวอะนะ เหมือนต้องเอาไปเก็บในไซโลหรือเปล่า น่าจะต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ พวกแบบเป็นธัญพืช น่าจะต้องอย่างนั้น โอเคครับ ก็อีก4วันนะครับ ถึงจะเก็บได้นะ ดูว่าจะผ่านหรือยังนะครับอันนี้นะ ขอให้ผ่านสักทีเถอะอีก3วันนะครับ ผมก็ปลูกอีกแปลงหนึ่งนะแปลงนี้ว่าจะไม่ปลูกก็ปลูกเขาหน่อยแล้วกันนะ เห็นมันว่างๆอยู่นะครับ เก็บได้หรือยังอันนี้โอเคเก็บได้แล้วนะครับลองเก็บดูเลยแล้วกันนะ ไหนขอดูหน่อยที่รถว่ามันทำยังไงนะครับอันนี้ แต่ค่อนข้างเล็กไปหน่อยนะ โอเคดูรถดิ โอเครถมันก็ไถไปนะเก็บไปนะครับ รู้สึกว่าจะได้เป็นกองฟางด้วยนะ ใช้รถแค่2แถวเอง อีกคันหนึ่งก็มาเก็บใช่ไหมคันนี้ ลองเร่งเวลาดูดิ โอเคแปลงนี้ก็เก็บได้พอดีนะครับ อ๋อก็เอาเมล็ดใส่นี่ โอเค รถไปเก็บรถไปเก็บเก็บได้ยังเนี่ยผ่านยัง ทำไมไม่ผ่านสักทีวะ หรือว่าต้องย้ายมาใส่นี้หรือเปล่า ทำไม quest นี้ไม่ผ่านนะ ไม่ผ่านสักที ให้สร้างไซโลขนาดใหญ่แล้วก็เก็บผลผลิต อ๋อให้เก็บข้าวเพิ่งเห็นตรงนี้ ต้องให้ปลูกข้าวนะครับ ปลูกข้าวก็ได้ทันไหมเนี่ย ฤดูร้อนแล้ว แปลงใหญ่ไปเลย ใช้เครื่องจักรเอา เพิ่งเห็นว่ามันให้ปลูกข้าว ยังต้องเสียเวลาตั้ง100 กว่าวันนะครับกว่าจะข้าวจะโตนะ ว่ะ เพิ่งเห็นนะ ก็เห็นมันแค่แบบเก็บผลผลิตเฉยๆนะไม่ได้เอามาอ่านนะครับว่ามันให้ปลูกอะไรนะ มันให้มาปลูกข้าวนี่เองนะครับ โอ้โหเสียเวลาอีกแล้ว ใช้ใหญ่ไปเลย แปลงใหญ่แปลงใหญ่ ใช้ให้เต็มที่ ดีนะเพิ่งผ่านมาฤดูเดียวนะครับน่าจะทันนะ100 กว่าวัน ข้าวอ่ะถ้าจำไม่ผิด ข้าวน่าจะ100 วันนะ105 วันหรือไงเนี่ย นี่ วีดซีด ปลูกแปลงข้าวไปเริ่มเลยแต่ว่า ไอ้น้ำผึ้งมันก็ไม่มี ไอ้นั่นดีวะ ปลูกนี้ก็ได้ ผึ้งมันจะถึงไหม โอเคแปลง ให้มันรดน้ำอัตโนมัติไปแล้วกันนะครับ โอ้ยฟ้าร้องว่ะ ฤดูร้อนแล้วทันไหมเนี่ย100 วัน อย่าบอกนะว่าเข้าฤดูหนาวอีกอะ ทันไหมทันไหม สลับกันสลับกันใส่ปุ๋ยนี่ใส่ปุ๋ย พายุหนักเลยไว้ทีนี้100 กว่าวันก็น่าจะประมาณ3 เดือนนะ เข้าเดือน10น่าจะทันอยู่มั้ง เดือน10เดือน11ใช้มือก็ได้เอานี้ รถยังไม่ว่าง ทันไหมเนี่ย โอเคเรียบร้อย ก็เดี๋ยวต้องเตรียมปลูกก่อนเลยแล้วนะครับอันเนี้ยนะ ปลูกให้ไว ปลูกเลยปลูกเลย อันนี้ใส่ปุ๋ย ขายของก่อน ดูกันว่าจะทันไหมนะครับ ปลูกข้าว นี่ก็จะกลางฤดูร้อนแล้ว ทันไหมทันไหมทันไหม นี้ปลูกอะไรดีอะ ปลูกนี้ไปแล้วกัน101 104 วัน ทันเปล่าไม่รู้ แปลงมาเริ่มเลยทีนี้ ไก่หายไปไหนไม่รู้อ่ะ หาไม่เจอจริงนะ ไก่หาย เอาละครับ ก็เหลืออีก2วันนะครับ จะเก็บเกี่ยวได้แล้วนะ ก็ประมาณกลางเดือนพอดีนะครับ ไม่ใช่กลางเดือนอีกกลางฤดูนะ ฤดูใบไม้ร่วงนะครับ น่าจะทันพอดีนะ โอเคอีก2วัน โอเคครับ ก็เก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับ ตอนนี้ เก็บเกี่ยวเลย ใช้เครื่องจักรไปนะ ให้ไวๆนะครับ มาแล้ว เฮ้ย มีอะไรอีกเศษอีกอันนึง มะเขือเทศ โอเค เก็บเลย รถมาแล้ว รถมาแล้ว ไถแล้วว่ะ ไถแล้วจังหวะนี้ เก็บข้าวนะ เก็บข้าว สงสัยเต็มนะครับ เต็มก็เดี๋ยวเอาไปเทตรงเนี้ยนะ โห ไปซะไกลเลย ไอ้นี่ก็จอดไกลเกิน โอเค ก็ปล่อยให้เกี่ยวไปนะครับ น่าจะผ่านแล้วนะ แปลงนี้เริ่มเลย น่าผ่านที่เดี๋ยวขายของก่อน ก็คลิปนี้นี่ผมเล่นมาประมาณ 3-4 ชั่วโมงแล้วนะครับเนี่ย <laughs> เพราะว่าแบบไม่ได้อ่านให้มันรอบคอบนะครับ เลยเสียเวลาไปนะ แล้วก็ชอบไปติดตรงฤดูหนาวทุกทีเลย ทำอะไรไม่ได้นะ ฤดูหนาว โอเค ข้าวเต็มแล้วนี่ ไปเก็บไปเก็บ เก็บไว้ไหนวะ ไซโลเหรอ โอ้โห ได้เป็นหมื่นเลยวะเฮ้ย 12,000 นะ 12,000 กิโล โอเค มาเก็บ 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 เรียบร้อย ทำไมมันยังขึ้นไม่ผ่านอีกอะ ผ่านยัง ผ่านยัง โอเคผ่านแล้ว ผ่านสักทีนะครับวันนี้ เขาบอกว่าหลังจากที่เราตัดพวกธัญพืชแล้วนะมันก็จะมี เก็บกองฟางได้นะครับเก็บกองฟางจาก พวกที่เหลือเนี้ย โอเคก็มาเก็บเลยเก็บกองฟาง เราได้มาทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะข้าวเมื่อกี้ โอ้ 15,000 นะ ขอขายมะเขือเทศก่อนเดี๋ยวราคาตก โหนี่เก็บได้ตั้ง3 ปีเลยเนี่ย เก็บไว้ก่อนก็ได้ โหนมราคาร่วงไหมขายไปก่อน เดี๋ยวขอทำ quest นี้ให้เสร็จเลยแล้วกันนะครับ EP นี้ อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง เดี๋ยวก็จะติดฤดูหนาวอีกแล้ว มีอะไรก็รีบทำให้ไวๆเร็ว นะพวกนี้ก็เริ่มไม่ออกผลแล้วนะครับเพราะว่า มันหนาวนะ เริ่มหยุดโตแล้ว เก็บกองฟางเก็บกองฟาง โอเคเรียบร้อย มันผมว่ามันเสียเวลาตรงที่มันต้องรอรถไปจอดเนี่ย จริงมันน่าจะเลือกทำได้เลยนะ อันนี้ก็รีโนเวทไปซ่อมหน่อย รถนี่ถูกใช้งานหนักเลยนะครับ ตรงนี้ผมก็เปลี่ยนเป็น ต้นเชอร์รี่นะครับแปลงนั้นก็เก็บเรียบร้อยแล้วนะ เก็บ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  เก็บเลยเก็บเลยเอาให้หมดเอาให้หมด รอบเดียวหมด สวย โอเคเกือบล้นเหมือนกันนะเนี่ย โอเคสำเร็จแล้วนะครับ quest ผ่านแล้ว อีก2อันไม่รู้ยากป่ะนะ วันเฮา อ๋อเป็นเขาเรียกอะไรลูกจ้างรายปีป่ะนี้ บอกว่าให้สร้างบ้านลูกจ้างรายปีนะครับ ตาม season อ่ะตามฤดูอ่ะจะเรียกไงดี โอเคอ่ะสร้างก็สร้าง สร้างนี้แล้วกัน โอเคสร้างเสร็จแล้วแล้วไงต่อ ไม่รู้ว่าใกล้จบหรือยังนะครับแคมเปญเนี้ย เอาให้จบเลยแล้วกันนะครับ ต่อไปให้สร้างโรงสีข้าว ขอถนนต่อมาก่อน ต่อมาทางนี้แล้วกัน โรงสีข้าว โอเคนี้ ให้ทำแป้ง50กิโลนะครับ แล้วก็แป้งจาก ข้าวไร้ใช่ไหม ข้าวไร้หรือข้าวเลวะ50กิโลนะครับ ก็มีอยู่แล้วนะน่าจะมีนะครับที่ซื้อให้ไก่กินนะนี่ไงเพียบเลย โอเคเรียบร้อย อ๋อใช้คนแค่2คนนะ ออโต้ คนนี้เอาคนนี้ใส่ได้ไหม ผลิตแป้งนี้แล้วก็แป้งนี้ อ๋อมีแป้งข้าวโพดด้วยนะ แป้งข้าวโพดแป้งข้าวไร้ใช่ไหมข้าวไร้ แล้วก็ข้าวหวีด ใช้ข้าว100กิโลจะได้แป้งประมาณ80นะ80 70เหมือนเกมมันจะมาสอนการแปรรูป พวกผลผลิตอะนะ โอเคเรียบร้อย เสร็จแล้ว ต่อไปให้ทำอะไรกันที่เต็มแล้วเนี่ย ให้สร้างโรงวัวขนาดใหญ่เลยเหรอไอ้ขนาดกลางนะ3อันเลยเหรอเฮ้ย วัว โหที่ไม่พอแล้วอะ แปลงนี้ต้องลบไปแล้วกันนะ ลบเลย ที่ไม่พอผมไม่รู้มันขยายที่ยังไงนะ เหมือน quest ยังไม่มีให้ขยายนะครับ ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับพวกนี้หรือเปล่านะแต่ก็ไม่เห็นมีเลยนี่ มีเขียนไหมขยายที่ บายแลนด์หรอนี่ไง ยังไม่ได้อะ ต้องอัปเกรดก่อน อัปเกรดจะทันไหมเนี่ย เดี๋ยวอัปเกรดไป ได้ประมาณตรงนี้นะ โอเคสร้างไปก่อน ต้องการ3คอกเลยเว้ย 3คอก ได้2แล้วตรงนี้ สร้างถนนก่อน โอเคเราซื้อที่ดินได้ยัง โอเคก็ขยายลงมาแล้วกันนะครับเอ้ยต้องไปฝั่งนู้นดิ เพราะคอกวัวอยู่ตรงนี้โอเคซื้อเลย โอเคที่ก็หมดปัญหาเรื่องที่ ยาวลงมาเลยแล้วกันนะ สร้างถนนก่อนดีกว่ากันพลาด โอเคยาวมาเลยลงวัว อาจจะต้องอีก EP หนึ่งนะครับเพราะเดี๋ยวติดหน้าหนาวด้วยน่าจะนาน เหมือน EP ต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับเลี้ยงสัตว์ไหม เราให้สร้างเสร็จก่อน โอเคเสร็จแล้ว ยังจ้างคนเพิ่มเลยไหม เน้นเลี้ยงวัว วัว1คน โอเคเดี๋ยวย้ายวัวมานะครับ ย้ายวัว move โอเคไปเลย อันนี้ก็ลบทิ้งนะ คนออกมาก่อน ตั้งออโต้ไว้ด้วยเผื่อ วัวออกลูก โอเค คอกนี้ก็ย้ายไปคอกนี้ move มาเบอร์2เอาลืมกดว่ากี่ตัว move มาเบอร์2มาทุกตัวเลยเบอร์2ไป นี่ก็คนออก โอเค อ่ะ ลบเลย แปลงนี้ก็เดี๋ยวลบไปก่อนแล้วกันนะ ไม่รู้ตรงนี้สร้างได้ป่ะนะครับ อาจจะเล็กเกินไปไหม สร้างได้ไหมตรงนี้ ได้แค่นี้นะ เอานี้เป็นใส่ปุ๋ยคอกดีกว่า ได้ไหม โห เล็กเกินเว้ย บ้านพึ่งก็ลบไปก่อนแล้วนะครับ โอเค ปุ๋ยคอกใส่นี้ได้ไหม แหมไม่ได้นะ เอาตรงนี้ได้ ติดถนนว่ะ เอาไว้นี่ก็ได้อะ โอเค อันนี้เดี๋ยวก็ทำแปลงไว้เลยแล้วกันนะ โอเค เราย้ายแปลงมาตรงนี้ อันนี้อาจจะเป็นเรือนกระจกแล้วกันนะ ฝั่งนี้ โอเค คลิก with shift to move อ๋อ รอให้สร้างเสร็จก่อนใช่ไหม ยังสร้างไม่เสร็จ โอเค ขายของก่อน สตรอเบอรี่ขายไป นี่ขายไป โอเค ที่เหลือก็ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยว EP นี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวรอวัวคลอดลูกอีกนะ ทั้ง 30 ตัวนะครับ ก็ค่อนข้างนานนะ ไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เอาไว้เจอใหม่ตอนหน้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือไลฟ์สดกันนะจ๊ะ